โอ้ยมันก็จะเซลเกิ
ว้า
น
ย
เอาเลยละกันนะ fan meet เป็นไงบ้างคะ
เซ็กซี่เกิน
ได้เลย
ตีเกิด
ไป
fan meet สนุกไหมคะ
แต่ไม่ได้
สนุกมาก
ก้าวอย่าขย่งก้าว
ไม่ได้ขยิง
นี่ไง
เก้า
ไม่
ก้าวอย่ามา
เดี๋ยว
ก้าวอย่ามาทางนี้อีกก็ได้อย่ามา
เก้าขยับทางนี้
โอเค
โดดนี้แล้วอ่ะโอ้ยเขาดูแลกันนะคุณ กันนะ moment
อุ๊ยอันนี้ออก EP ไหนเนี่ยเดี๋ยวติดตาม
ว้าย
ได้ moment แล้ว
ไอเป็น uncut เวอร์ชัน uncut คุณแม่
ขยับมาหน่อย เก้าขยับ
เป็นไงบ้างกับ
ไม่ใช่กัน
อ่ะ
แฟนมีตหรือไปคนนะ
ล่าสุด fan meet เรา
อิฟเลอะ
ไปมีล่าสุด
fan meet อะไรมันเป็นอะไร
โซะมากเล
เป็นไงเล่า
ย
ชุดเขาแบบ
สิ
เขาเก่งอ่ะ
อันนั้นคือตัวเราจริงหรือเป็น AI พี่จะพูดจริงๆ
ตัวจริงตัวจริงสิ่งจริงคืออยากจะทำอะไรที่แฟนคลับไม่เคยเห็นอะไรใหม่ๆโซ
ซึ่งพวกพี่ก็ไม่เคยเห็น
ใช่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนว่าปกติหนูจะไม่กล้าใส่กางเกงสั้นอะไรเงี้ยจะแบบ
อ๋อ
เอาวะลองดูสู้ค่ะก็เลยเป็น
มองตรงมองตรง
แล้วก็ค่ะแล้วก็วันนั้นคือมีอุปสรรคก็คือแจ็คเก็ตถอดไม่ออกคือที่เห็นหนูสะบัดเนี้ยคือหนูถอดไม่ออกแล้ว
เอา
เอานึกว่าเป็น step
หนูโกรธ ไม่ใช่หนูแบบโอ๊ยแล้วก็โยนโกรธแล้ว
สะบัด อุ้ย
ก็ทิ้งถุงมือไปอีกอะไรเงี้ยแล้วก็แฟนคลับก็เก็บถุงมือได้แล้วก็ถามว่าเอาคืนไหมด้วย เอาไปเถอะช่างมันเถอะไม่ทันละหนูโยนแล้ว
เป็นไงเอาของเจนเนี่ยโชว์นั้นเป็นยังไงบ้างเพราะหลายคนรู้สึกว่าไม่เคยเห็นใน
สนุกมาก
มันฮอตเหลือเกิน
ค่ะจริงๆก็แบบเป็นคน request ว่าอยากจะเต้นแบบของเพลงพี่เจฟดึมๆแล้วก็อยากจะเต้นบนเก้าอี้อยากจะมี scene ถอดนู่นถอดนี่ก็คือแบบเพราะว่าอยากทำมาตั้งนานแล้วค่ะ
อันนี้คือเป็นโชว์ director เองเลย
เป็นโชว์ director
เออ
คิดทุกอย่างเอง request ทุกอย่างค่ะก็
Request ได้
เออ
ทางแบบเวลเคิร์ฟก็แบบน่ารักมากพี่บอลก็ตามใจว่าอยากทำอะไรก็บอกก็ทำสมใจทุกอย่างทำให้หมดเลยทุกอย่าง
ทำให้หมดเลย ให้หมดเลย
แล้วพี่ก้าวเห็นเป็นยังไง
เพราะให้กำลังใจเขาในแบบจอข้างหลังนะข้างหลังเวทีมันจะมีจอเราก็นั่งยิ้มอยู่คนเดียวจริงๆแล้วฉันก็แบบน้ำตาไหลอะแบบเฮ้ยเสื้อมันถอดไม่ออกแล้วก็นี่ก็ลุ้นแทนแบบเหมือนเชียร์มวยเลยแบบว่าเพราะเราไม่ได้ตอนซ้อมอะค่ะเราแยกกันซ้อมแล้วเราไม่เห็นโชว์ว่าโชว์จริงเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นเราก็แบบเฮ้ยเหมือนภูมิใจในตัวแบบน้องสาวเพื่อนลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยเลยอะแบบน้ำตาจะไหลอะเห็นเขาขึ้นเวทีแล้วเขาได้ทำอะไรที่เขาอยากทำ
เห็นเนาะ เออ เออ อืม อืม
จริงๆเขาเป็นคนซกได้ขนาดมาชุดแบบว่า
เออ
เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่แบบโอ้โหเจน
เขาเคยเป็น girl group
แต่เขาไม่ได้เซ็กซี่ขนาดนี้ถึงชุดยัง
ใช่ก็ไม่ขนาดนี้
เออ
ใช่ก็ดีใจค่ะที่เขาแบบได้ทำอะไรที่เขายังไม่เคยได้ทำเป็นเรื่องที่แบบท้าทายตัวเองด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบอะไรที่แบบแปลกใหม่เขาก็โตขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเขาแต่งตัวโซะขึ้นก็ดีมันก็แบบเฮ้ยมันดูอะไรแปลกใหม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ แล้วของก้าวล่ะ
ของเก้าก็เฉยๆ
ไม่เฉยนะ
ไม่เฉยค่ะ
ยังไงอ่ะเจ
ยังไงอ่ะเป็น
อ้าวมีคนขำ
นบอกสิ
ดังมาก
ไงชุด
เจน recap
นี่
ขำดังมา
สิ
ไม่ธรรมดานะคะตัวแม่
ก
เล่า
มาก
อ่ะ recap หน่อย recap โชว์พี่ก้าวหน่อยเจน
คือพี่ก้าวเป็นคนที่อันนี้คือเอา off comfort zone เขามากๆแล้วเขาแบบมันมีหลายอย่างมีทั้ง blocking แล้ววันนั้นก็มีแบบรองเท้าต้องเป็นรองเท้าซึ่งแบบ
ใช่
ก็เลยพี่เขาเซอะไร
เกรง
จริงๆเนี่ยโซะได้กุนเกียว
อืม
รอดูรอบอื่น
อ่า
อืม
นี่ต้องมีรอบอื่นแล้วนะ
ต้องมีรอบอื่นเราต้องเรียนรู้อะน้องเจแต่ก็ดีค่ะ
เดี๋ยว ต้องมีให้เขาโชว์เต็มกว่านี้
พอแบบอยู่กับน้องเราก็อุ่นใจขึ้นเพราะว่าทุกๆครั้งเวลาเราขึ้นคอนเสิร์ตน้องก็จะแบบเหมือนช่วยแล้วก็ให้คำแนะนำ
อืม
หลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรื่องรองเท้าเรื่อง blocking เรื่องแบบ สีหน้าการทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกอุ่นใจเหมือนเรามี
อืม
partner ที่เขาผ่านประสบการณ์มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเก้าก็ใหม่มากกับการ on stage
ใหม่มากใหม่มากๆเลยค่ะ
โอ้ยน่าดีมากๆเลยจริงๆ
เออเอ้
พี่เขาแบบสายตาบนเวทีทุกคนเห็นหรือเปล่าแบบ
ย เออ
นี่เก่งมาก
กลบความไม่มั่นใจอยู่
ไอ้เก่งเก่งมากๆ
มันเป็นไงบ้างพอบนเวทีมันต้องแสดงสดต่อหน้าหรือมันต้องให้กำลังใจไงหรือว่ามันจะต้องยังไง
อืม
เราก็จะส่งสายตากันว่า
ไป
ไปแล้วนะไปแล้วอะไรเงี้ยก็จะแบบเฮ้ยมานี่แบบของมือถึง่เราต้องเปลี่ยนบล็อกอะไรเงี้ยก็จะแบบ
ไปไป ใช่ใช จะช่วยกัน
ช่วยกันตลอด
เพราะว่าช่วยตลอด
มองตากันช่วยตลอด
แล้วเราโชว์คู่เรา sync กันยังไง
มัน sync กันโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
ว้าย
มันรู้ใจมองตาก็รู้เลย
เออ
ได้อีก ได้อีก
คือไม่ต้องซ้อมคู่กันเลยมันแบบปุ๊บ
เอาจริงๆซ้อมน้อยมาก
ซ้อม
เออ
แต่ออกมาที่เห็นคือเป็นอย่างนั้น
น้อยมากค่ะ น้อยมาก
มันคือแบบ
open Bluetooth
แป๊บนึงเราดู
ต่อได้เลย
อาก้าพูดมั่งอยากรู้ที่สิ่งที่เจนตรงมือกันเนี้ย
ซ้อมน้อยจริง ๆ ค่ะเพราะว่าน้องมีช่วงที่ต้องไปถ่ายงานต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มา เอาจริงประกวดนี้
ไม่แต่ก็คือ sync ไง
อ๋ออย่า
ซ้อมน้อยก็ยัง sync ขนาดนี้
เอาวิดีโอคอลกันอย่างนี้เหรออย่างเงี้ย
นี่เป็นไงล่ะ
sync
เออรอด
ถ้ามีเวลาเยอะมันจะ
ใจ
จึ้ง
จะขนาด
ยิ่ง
ขนาดไหน
ไหน
กว่านี้
เออ
ยังไงมันเวลามันน้อยมันจำกัดแล้วมันต้องยังไงเพื่อที่มันออกมาดูเป็นแบบ
ก็มีตอนแบบก่อนวัน run through ค่ะ ก็ซ้อมกันแล้วก็มี run through มีแล้วก็มีก่อนหน้านั้นอีกประมาณน่าจะประมาณ3 วันค่ะที่ได้เจอกัน
ก็พยายามแบบพอได้ซ้อมคู่เยอะๆก็แบบเต็มที่
ใช่ค่ะ เต็มที่ในทุกๆรอบ
อย่างหลังจากนี้เราจะได้เห็นโชว์โซนี้เบรกเท่าไหร่เพราะว่าเราบอกว่าจะมีอีก
อืม
ก็อาจจะไปประเทศอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องใช้โชว์เดิมอยู่แล้วอาจจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรอะไรอย่างงี้
ความพิเศษนิดนึง
มันพิเศษขึ้นนิดนึงใช่ค่ะก็รอดูว่าจะมีอะไร
กิมมิค
แต่ยังฟินเหมือนเดิมไหม
special อีกหรือเปล่า ฟินแน่นอนที่เหมือนเดิมฟินกว่าเดิม
ซึ่งเจนเย่ไม่ซึ่งเจนเย่สะใจกับการเลือกชุดนะดูเรามีความ
สะใจสนุกมากเลยค่ะชอบหนูแบบชอบเลือกชุดชอบแบบคิดนู่นคิดนี่เองอะไรเงี้ยแบบอยากจะให้แฟนคลับเห็นอะไรที่แบบใหม่ๆตื่นเต้น
อันนี้มันเป็นเหมือนกับการปล่อยพลังปล่อยแบบปลดปล่อยความเป็นตัวเองเหรอครับบนเวที
ก็ประมาณหนึ่งสนุกดีค่ะได้ปลดปล่อยได้สะบัดผมเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยดีนะแพ้ไม่หลุด
เออ
<laughs> ยังอยู่ครบ
เราอยากจะบอกแฟนอินเตอร์ยังไงบ้างให้เตรียมรับแรงกระแทกที่เราจะต้องไปเสิร์ฟแฟนอินเตอร์
เออไปเสิร์ฟ
พูดภาษาอะไร
เอาภาษาอะไรก็ได้
เราไปไหนบ้างอะลูก
เราจะไปประเทศไหนบ้างล่ะ
สรุปฉันไป
จี
จริง
เราลองอันไหนที่บอกได้
เราไปไหนบ้าง
เออ
เอาที่เราพูดได้ลูกเดี๋ยวพี่ฟังไม่ออกหรอก
大家好，等一下我们两个就会去很多个城市，就希望你们多多支持我们，然后我们会给你们更好的表演，就请期待吧。
แล้วยังไงมันต้องแปลพี่ฟังก่อน
อ่ะก้าวแปล
แปล
再见
再见เลย
จริงๆว่าต้องเตรียมรับแรงกระแทกเลย
รอเลยค่ะ
กี่ประเทศลูกก็เคลียร์คิวไปกี่ประเทศเนี่ย
โห เยอะอยู่หมายถึงว่าแต่ส่วนมากก็จะไปจีนนะคะแล้วก็จะแบบไปหลาย ๆ เมือง
อ๋อ
ไปขับจีนเยอะมากๆก็อยากจะแบบขอบคุณทุกคน
เออ
support เยอะ
แล้วอาจจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาที่อื่นก็รอดู
ใช่ที่อื่นอาจจะค่อยๆตามมาอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วทำแบบเขาเรียกอะไรโปรเจกต์หลังจากนี้ล่ะ
เพราะว่ามันประสบความสำเร็จปีหน้าเราจะมีซีรีส์คู่กันอีกไหมเพราะว่ามัน
ยังไง
เพราะว่าอันนี้มันสั้นไปนิดนึง
กระแสมันมาแล้วว่าเก้าเจนเจนเก้าอ่ะ
มีค่ะมีแน่นอน แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังแบบเลือกเลือกกันอยู่ว่าเราจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องออกแบบไม่ต้องออกแบบแล้วเนอะ
นอกออกแบบแล้วอาจจะเปลี่ยน
อันนี้ลูกจะสร้างเรา
เป็นเรื่องเปลี่ยนแนว
ต้องเปลี่ยนแนว
อยากได้แบบไหนอยากได้แบบไหน
หมายถึง
อุ้ยเหรอแบบ
ตอนเราหนูว่าส่วนตัวหนูชอบแบบ
ต่อสู้แอคชั่น
ก็อาจจะยังแต่อาจจะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ยิงทำไมยิงยังไงคะ
อ๋อปล่อยยิงฉุบ
ไปสุดอ่ะ
คือแบบโพ
ตอนนี้
ท่าแล้วบอก
ก้าวยังงงเลยก้าวยังงงเลยว่า
อาจจะ feel thriller หรือแบบใช่อาจจะว่ากันยังแบบ แต่ว่ายังไม่ได้ตกลงกันแบบว่า
เป็น feel รักข้ามภพระหว่างผีกับคนอะไรอย่างงี้
โอ้โหค่ะ
มาแล้ว
หนูไม่ตายค่ะ
อาจจะยัง
อะไรก็อยากแบบได้แบบไหน
เดี๋ยวเป็น thriller ละค่ะ เป็นแบบอารมณ์ซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ย
feel แทงกันเอง
อ๋อมีความแบบ
แล้วเกิดใหม่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วตายตายหลายภพหลายชาติไปเรื่อย
ก็แทงก็ตายแล้วก็ตื่นแล้วก็แทงก็ตาย
อันนี้ทำเราดูกันเองหรือให้คนอื่นดู
ละครคุณธรรม
แต่ว่าปีหน้าเราได้เห็นใช่ไหมว่าซีรีส์คู่เรามาแน่
ไม่รู้เลยค่ะแต่อาจจะถ่ายปีหน้าแต่ได้ดูเมื่อไหร่อาจจะไม่รู้เองไม่แน่ใจ
ก็มีไงไม่รู้เลยแต่ปีหน้าถ่ายปีหน้า
อาจจะถ่ายปีหน้า
ไม่ทันแล้วมึง
ตรงนี้อาจจะคิวด้วย
ไม่ทันแล้วมึง
เจนไม่ช่วยเลย
ก้าวมีจะ support น้องไหม
แฟนๆยังไงเรามีแฟนๆบ้านคู่กันแล้วนี่เดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะดีใจมาก
ใช่มีชื่อแฟนคลับแล้วเป็น 9779
9779S
เออ
เก๋ๆค่ะ
ชื่อบ้านอะไรนะเก้าเจน
9779 เป็นเลขเป็นเลข
9779 เลข
เก๋
ติดตามได้ใช่ไหมปีหน้า
เนาะ
ทำไมเป็นไร
ๆอะไรนะคะ
สมาธิไม่ดี
เออต้องเปลี่ยนชุดแล้วนะ
โอ้นี้แบบชุดยังไม่โซะ
อ๋อไม่โตมันก็เลยแบบไม่อะ
แต่ก็โซอยู่แต่ก็โซ
อย่าโชว์เยอะพี่เขาห่วง
พอแล้ว
โซได้อีก
Welcome to Star Society.